สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้มาตามคำสัญญาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต่อเนื่องเป็นคลิปที่ 3 ที่มาแนะนำวิธีการรีดผ้าเป็นงานแม่บ้านนะคะ เป็นการรีดเสื้อแขนสั้นนักเรียนชายเป็นเสื้อปกเชิ้ตค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เสียบไฟเตารีด เติมน้ำเป็นเตารีดไอ้น้ำขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ปรับระดับไฟ ก่อนที่จะรีด วางเตาลงไปบนผ้าก็คือ ฉีดพรมด้วยน้ำเปล่าค่ะ อันนี้แนะนำวิธีนะคะ ตามที่เคยทำในคลิป ก็คือรีดเฉพาะด้านนอกนะคะ อันนี้เพิ่มเติมมาก็คือให้รีดส่วนที่เป็นด้านในตัวเสื้อก่อนค่ะ ซึ่งการรีดแบบนี้นอกจากเป็นเสื้อของเด็กนักเรียนนะคะ อันนี้กรณีของเสื้อนักเรียนนี่ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเป็น เสื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตบางตัวนะคะ เสื้อแขนสั้นเชิ้ตที่เป็น เสื้อที่มีราคาสูงหน่อยของลูกค้าบางตัวเขาก็จะหวง เขา ไม่อยากให้เสื้อมันสีซีดไว้ก็ จะใช้วิธีการรีดด้านในแบบนี้ค่ะ ซึ่งในการรีดเสื้อนักเรียนก็เหมือนกัน ให้รีด แผ่นหน้านะคะ แล้วก็วนไปมาด้านหลังแบบนี้ค่ะ วนไปเรื่อยๆจนครบแผ่นหลังทั้งแผ่น ฉีดพรมน้ำทุกครั้ง วิธีการรีดแบบนี้จะช่วยทำให้การ รีดนั้นเนื้อผ้าลงได้ดี เวลาเราไปรีดด้านนอกของ ตัวผ้ามันก็จะไม่ต้องไปซ้ำมาก ไม่ต้องใช้ความร้อนมาก ซึ่งการรีดแบบนี้จะช่วยถนอมสีผ้าได้ด้วยนะคะ กรณีที่เรารีดจะเป็นเสื้อของเราเองนะคะ เสื้อของ สมาชิกในบ้านนะคะ ของส่วนใหญ่ก็จะเป็น เสื้อทรงนี้เป็นเสื้อของท่านผู้ชายนะคะ ของสามีของลูกนะคะ ก็ถ้าเป็นของเราเองบางตัวก็จะมีเสื้อตัวเก่งที่ เป็นเสื้อที่เราเป็นเสื้อสีนะคะ สีที่ถ้าทั้งซักทั้งรีดไปก็จะมีสีซีดแล้วก็ใช้วิธีการรีดแบบนี้ค่ะ ในส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นกระดุมนะคะ ตรงนี้เป็นสาบเสื้อแล้วมีกระดุม เราก็จะเน้นหน่อย เพราะว่าถ้าเรารีดตรงนี้ให้ลงดีแล้วนะคะ ให้เรียบดีแล้วเวลาเรารีดด้านนอกก็จะไม่ต้องไปซ้ำมาก พอเสร็จจากด้านในนะคะ เรารีดแผ่นข้างในเสร็จแล้วก็มาต่อที่ ตรง ที่เป็นบ่าไหล่ด้านนอกนะคะ ซึ่งเทคนิควิธีการรีดผ้าง่าย ๆ ก็คือ เราจะจัดการในส่วนที่รีดยากๆก่อนค่ะ ที่ในส่วนไหนที่มันรีดยากที่มันจะต้อง ใช้ในส่วนตรงปลายแหลมๆของเตารีด ไล่ ตามซอกตามอะไรเข้าไปให้ทำตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยดีก่อนเราค่อยมาเก็บส่วนที่เป็นแผ่นใหญ่ ๆ ที่อยู่ด้านนอก สังเกตนะคะ วิธีการรีดของแม่บ้านยุคทีก็คือ จะ พ่นนอกจากจะเป็นเตารีดไอ้น้ำที่เราเติมน้ำเข้าไปข้างในทำความร้อนกับแผ่นเตารีดนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่านี่ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ต่อให้เรารีด ใช้ความร้อนมากแค่ไหนถ้าไม่มีน้ำ ที่เป็นตัวช่วยทำให้ผ้ามีความชื้นนะคะ ผ้านั้นเวลาเราตากจนแห้ง เขาจะมีผิว ของผ้าเนี่ยแข็งนะคะ แข็งเวลาเราเอาความร้อนใส่ลงไปโดยที่ไม่มีน้ำช่วยเนี่ย คือเขาก็ ลงระดับหนึ่งแต่ว่าต้องมีความชื้น ของน้ำเราจะช่วยได้มาก โดยที่ไม่ต้องใช้ น้ำยาอะไรเลยนะคะ ใช้น้ำเปล่านี่แหละค่ะ น้ำเปล่าจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้ ผ้านั้นลงได้ดีได้ง่าย ซึ่ง ถ้าเป็นกรณีที่เราจะใช้เป็นน้ำยารีดผ้า อย่างที่เคยบอกนะคะ น้ำยารีดผ้ามันจะมีส่วนผสมของน้ำแป้ง ที่เขาช่วยทำให้ผ้านั้นอยู่ตัวอยู่ทรงดี ถ้าเป็นผ้าที่เป็นสีขาวแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา เวลารีดไปก็ จะทำให้ผ้าลงได้ง่าย แต่ว่าถ้าเป็นผ้าสีที่เป็นสีเข้มนะคะ เรารีดเราฉีดพ่นที่เป็นน้ำยาเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดคราบได้ง่าย แล้วก็นอกจากคราบบน ตัวเสื้อผ้าที่เป็นผ้าสีนะคะ ก็จะเป็นคราบติด ตรง แผ่นความร้อนของเตารีดด้วยค่ะ พอเรารีดวนจนครบเราก็มา ที่แขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อด้านทั้งสองด้านเลย จัดการเก็บตรงแขนเสื้อก่อนค่ะ แล้วก็แขนเสื้ออีกข้างหนึ่ง ก่อนที่จะรีดเป็นนะคะ ก่อนที่จะ มารีดเสื้อผ้าเป็นจนสามารถที่จะเอามาแนะนำเพื่อนๆได้นี่ก็ รีดไม่ค่อยเก่งค่ะ ก็คือรีดตามที่เราคิดว่ารีดยังไงก็ได้ แต่ถ้าเรารู้ขั้นตอนรู้วิธีทำเนี่ยมันจะไม่ยากเลยค่ะ การรีดผ้ามันจะทำให้เราไม่เบื่อที่จะรีด หลายๆคนเชื่อเลยว่าเวลาที่จะทำการรีดผ้าให้ลูกกรณีที่ยังไม่สามารถที่จะนำไปจ้างให้ช่างรีดให้นะคะ ให้ร้านรีดให้หรือว่ามีแม่บ้านทำให้ที่อยู่ในกรณีของคนที่มีรายได้น้อยเหมือนแม่บ้านยายที ก็สามารถที่จะ รู้เทคนิคดูเทคนิคการรีดผ้าตามที่เอามาแนะนำมาแบ่งปันกันได้เลยค่ะ เสื้อ ปกเชิ้ตนะคะ แขนสั้น เสื้อนักเรียน หรือจะเป็นเสื้อทำงานก็จะคล้ายๆกันหมด รีดตัวเสื้อนะคะ พอแขนเสร็จแล้วก็มาไล่ตัวเสื้อที่เป็นด้านนอกค่ะ เราก็ไล่วนไปเหมือนกันกับการรีดข้างในค่ะ ซึ่งในการรีดด้านนอกแบบนี้เราไม่ต้องลง มาก ไม่ต้องใช้ความร้อนกดลงไปมาก เพราะว่าเราได้เก็บไว้ตั้งแต่รอบแรกที่เรารีดด้านในค่ะ แค่เก็บรายละเอียดตรงที่เป็น ส่วนตะเข็บส่วนอะไรนะคะ ตรงแผ่นเสื้อก็ คือได้สัมผัสกับความร้อน ตั้งแต่ตอนรีด ผ้าที่อยู่ด้านในเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ในการรีดผ้า ถ้าเพื่อนๆ ได้ลองทำตามที่เอามาแนะนำนะคะ หลายๆท่านก็จะรู้เลยว่าสามารถรีดได้เร็วขึ้นทำให้การรีดผ้าของเรานั้นนอกจากจะ รีดได้ไวขึ้นสะดวกขึ้นก็ยังช่วยประหยัดไฟได้ด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ แผ่นหน้าของเสื้อนะคะ อันนี้เป็นเสื้อลูกชายของน้องตุลค่ะ แผ่นหน้าเรียบร้อยดี นี่ค่ะ ก็หาไม้แขวนมาแขวนไว้ ใส่ไม้แขวน ติดกระดุมกันเสื้อหลุดนะคะ เวลาเราไปแขวนใส่ตู้ ก่อนที่จะหยิบไปใช้ส่วนใหญ่จะหลุดนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านหน้าด้านหลัง ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ